เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ็บมากเลย
ไอ้เหี้ยแม่งเปิดวงชุบให้กันวะ
โอ้โหมันมีสองเลย เดี๋ยว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามให้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง NDPP เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับจะมาสอนเล่นสไนนะครับคือเล่น AWM นั่นเองนะครับผมก็โดยส่วนตัวนะครับผมอยู่ที่ top ประเทศนะครับผมตอนนี้อยู่ top 44 ประเทศนะครับแต่ว่ายังไม่รีนะครับก็จะอยู่ที่ 65 ของประเทศอยู่นะครับตอนนี้ก็อยากจะมาแชร์ trick แล้วก็เทคนิคการเล่นนะครับผมให้กับทุกคนนะครับซึ่งการเล่นสไนสไตล์ NDPP เนี่ยเป็นยังไง วันนี้ก็จะมาแชร์ให้ทุกคนดูทุกอย่างเลยครับคลิปนี้นะครับเหมาะมากสำหรับมือใหม่นะครับแนะนำให้ดูให้จบนะครับผมสำหรับมือที่เก่าแล้วก็สามารถดูเหลี่ยมดูอะไรนำไปใช้ได้นะครับวิธีที่เราจะเก่งนะครับก็คือดูสเต็ปคนเก่งๆมานะครับเราจะซึมซับไปเองนะซึ่งถ้าเราดูแล้วเราจะซึมซับสเต็ปไปอย่างเต็มที่นะก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีมาเปิดตั้งค่านะครับผมแล้วก็การเล่นสไนนะครับสเต็ปการเล่น trick การเล่นเนี่ยเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับสำหรับตั้งค่าที่จะมาให้ดูในวันนี้นะครับผมส่วนตั้งค่าในการ sensitive นะครับก็คือการควบคุมนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าผมตั้งยังไง ในส่วนของตั้งค่า general นะครับก็จะเป็น 100นะครับหรือว่ามุมมองนั่นเองนะครับผมแล้วก็ red dot นะครับ red dot ก็คือ scope ที่ scope 0นะนั่นแหละ 80 นะครับผมแล้วก็ scope 2 76 scope 4 81 แล้วก็ sniper scope 46 นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับผมก็อันนี้มาเป็นแนวทางเฉยๆสำหรับผมก็จะตั้งประมาณนี้ แล้วก็มาดูที่ control นะครับ control เข้าไป ปุ่มแรกที่เราต้องมีเลยนะครับในการที่เราจะเล่นสไนนะครับก็คือปุ่มยิงนะครับ ปุ่มสับปืนเร็วนะครับผม ก็คือเราต้องมีนะครับผมก็ให้เราเปิดแล้วก็มานะครับ โอเค แล้วก็ปุ่มยิงนะครับผม 77 นะครับผมสามารถปรับตามได้นะครับ หรือว่า ส่วนมากตั้งค่าก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกคือผมอยากจะมาบอกให้เพื่อความสบายใจของทุกคนไงแบบ พี่ผมอยากตั้งค่าตามพี่เลยจังเลยก็ตั้งไปเลยครับ ฝีมือไม่มีขายแล้วครับผมฝึกเอาครับอยากได้ก็ฝึก ใครอยากเก่งนะครับก็ต้องฝึกนะครับผมบอกเลยนะครับว่าถ้าใครฝึกเนี่ยเก่งแน่นอนครับไม่เกิน 1 วันนะครับผม1วันเนี่ยเราฝึกประมาณ 10 เกมเนี่ยเก่งแน่นอนครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนสับสไนกันนะครับผมครับแล้วก็สอนเล่นเหลี่ยมนะครับผมเหลี่ยมสไนว่าเหลี่ยมไหนควรเล่นเหลี่ยมไหนไม่ควรเล่นนะครับแล้วก็วิธีการสับ 2 กระบอกสับ 1 กระบอกให้เร็วๆนะครับทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูปุ่มกันเลยนะครับผมซึ่งปุ่มนะครับผมจะมีอยู่ให้ 3 ปุ่มนะครับที่เราต้องใช้นะครับผมอันนี้คือการสับ 2 กระบอกแบบเร็วๆนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ส่วนตัวที่สับแบบนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เพราะว่ามันเท่นะครับผมในการสับแบบเปิด
พวกมึงดูนะ
scope นะครับเวลาคนอื่นดูเนี่ยมันจะเท่และก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยมองเห็นเป้าได้ง่ายมากขึ้นนะครับซึ่ง scope เนี่ยมันซูมอยู่ตลอดเวลานะครับผมสามารถที่จะทำให้เราเห็นเป้าได้ตลอด ส่วนสำหรับสเต็ปที่ทุกคนกำลังเห็นตอนนี้นะครับคือสเต็ปที่กระโดดยิงนะครับผมกระโดดยิงผ่านสิ่งกีดขวางนะครับอันไหนที่เราสามารถกระโดดยิงได้นะครับเรากระโดดยิงแล้วก็สับปืนนะครับผม เห็นไหมว่าเรากระโดดยิงนะครับแล้วก็สับปืนเข้าไปนะครับอันนี้จะสามารถทำให้เราเนี่ยไม่กระตุกไม่สะดุดได้นะครับเวลาเรากระโดดยิงเนาะมันจะเป็นการจับจังหวะในการกระโดดนะครับแล้วก็กดสับปืนยิงพร้อมกันนะครับสเต็ปนี้ทุกคนก็เอาลองเอาไปใช้ดูได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นสเต็ปที่ดีมากนะครับในการกระโดดยิงผ่านสิ่งกีดขวาง ในการที่ใช้ยิงศัตรูเนี่ยศัตรูจะยิงเรายากขึ้นนะครับผมเพราะว่าเรากระโดดอยู่นะครับซึ่งเรากระโดดเราก็สามารถหมุนตัวได้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวมาดูสเต็ปแรกที่สอนไปนะครับมาดูภาพช้าๆกันนะครับผมกดยิงเปลี่ยนปืนแล้วก็เปิด scope แล้วก็ยิงอีกรอบนึงเปลี่ยนปืนแล้วก็เปิด scope นะครับทำอย่างนี้วนไปวนมานะครับเห็นปะ เราก็จะยิงแบบ flow มากเลยนะครับซึ่งเปิด scope อยู่ตลอดเวลาซึ่งมันเท่มากนะครับในมุมมองคนดูหรือว่ามุมมองที่เราเล่นเองนะครับผมสำหรับวิธีการสับสไนกระบอกเดียวนะครับหลายๆคนก็ยังจะสับแบบเดิมอยู่นะครับคือสับแล้วก็ปล่อยนะครับกดยิงแล้วก็ปล่อยนะครับซึ่งไม่ได้สับนะครับหลายๆคนที่เล่นสเต็ปแบบนี้อยู่ก็ให้เปลี่ยนสเต็ปใหม่นะครับผมและเดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับว่าวิธีการสับที่แตกต่างจากนี้นะครับคือสับยังไงแล้วสามารถทำให้เราสับเร็วขึ้นมากแค่ไหนเดี๋ยวจะไปดูกันเลยนะครับก็สำหรับใครที่ยังสับแบบนี้อยู่นะครับผมบอกเลยว่ามันช้ามากนะครับให้ทุกคนเลิกสับได้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับในคลิปนี้ผมจะสอนอะไรมาดูอีกหนึ่งสเต็ปที่ทุกคนก็ยังเล่นกันอยู่นะครับผมซึ่งการสับแล้วก็เปลี่ยนปืนแล้วก็สับแล้วก็เปลี่ยนปืนนะครับมันก็จะทำให้ช้าอยู่พอสมควรครับสำหรับใครที่ยังใช้แบบสไนที่ไม่ใช่ skin นี้นะครับหรือว่า skin อื่นๆที่ reload เร็วนะครับก็จะสามารถทำให้สับได้พอดีนะครับผม แต่ถ้าใครที่ใช้ skin ปืนที่ reload เร็วนะครับในการใช้สไนนะครับผมแนะนำให้ใช้ปืนที่ reload เร็วนะครับ เราสามารถยิงแล้วก็ชักแม็ก reload ได้เลยนะครับผมในวิธีการยิงนะครับคือทุกคนที่ยังยิงแบบนี้อยู่นะครับผมก็ให้เปลี่ยนเหมือนกันนะครับผมในแบบนี้ก็ช้าอยู่เหมือนกันส่วนสำหรับใครที่มี skin reload เร็วนะครับผมให้ทำแบบผมเลยนะครับวิธีการยิง reload เร็วนะครับผมให้เรากดยิงแล้วกดไปที่รูปปืนนะครับผมแห่งเราหนึ่งครั้งก็คือการชักแม็กนั่นเองนะครับสามารถยิงได้เลยนะครับ ก็กดยิงแล้วก็ชักแม็กแล้วก็ยิงแล้วก็ชักแม็กได้เลยนะเห็นปะมันก็จะเร็วนะครับทุกคนดูนะครับสังเกตไว้นะครับว่ามันจะเร็วกว่าเดิมนะครับ ในการที่เรายิงแล้วก็ชักแม็กนะครับผมเพราะว่าในการที่เราชักแม็กไปด้วยเนี่ยมันจะ reload เร็วนะครับผมโดยการบวก reload เร็วอีกนะครับผมก็จะทำให้เร็วขึ้นนะครับในการที่เราสับยิงแล้วก็ชักแม็กแล้วก็ยิงนะครับส่วนในส่วนของข้อเสียนะครับผมก็จะมีอยู่เหมือนกันนะครับในการชักแม็กเนี่ยสำหรับใครที่ไม่มี skin มันก็จะช้าลงนิดนึงนะครับผมซึ่งมันก็ยังจะเร็วอยู่นะครับเร็วกว่าการที่เราเปลี่ยนปืนนะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยเปลี่ยนปืนแล้วก็หาปุ่มยังเปลี่ยนปืนไม่เจอนะครับก็จะเปลี่ยนปืนกลับยากนะครับส่วนใครที่ยังเปลี่ยนปืนโดยการใช้ช่องปืนอยู่นะครับโดยการไม่ใช้ช่องเปลี่ยนปืนแยกนะครับผมก็คือช่องนี้นะครับ นี่ครับหน้าตาของปุ่มเปลี่ยนปืนด่วนก็จะเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับที่ทุกคนเห็นมาเมื่อกี้นะครับผมซึ่งใครที่ยังไม่ได้เปิดนะครับสามารถเข้าไปเปิดได้ในการตั้งค่าเลยนะและนี่ครับผมทุกคนจะเห็นได้ว่านะครับผมจะไม่ค่อยเปลี่ยนปืนสักเท่าไหร่นะครับผมจะยิงแล้วก็ชักแม็กยิงแล้วชักแม็กอยู่อย่างนี้ครับเพราะว่ามันเร็วนะครับโดยการที่ผมมี skin reload ด้วยนะครับก็จะทำให้มันเร็วมากขึ้นนะครับผมซึ่งจะเป็นข้อได้เปรียบนะครับแต่มันก็ยังจะมี bug อยู่นะครับสำหรับการที่เรายิงเร็วเกินไปนะครับมันก็ยังจะติด bug อยู่นะครับในการ damage เนี่ยไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าเรายิงเร็วเกินไปนะครับในการจับจังหวะนะครับก็ต้องจับจังหวะให้ถูกนะครับในการยิงเวลายิงนะครับ damage จะออกแบบไหนยิงตอนไหนนะครับก็ขึ้นอยู่กับที่การกะจังหวะของตัวเราเองนะครับว่าเรากะจังหวะได้ถูกไหมหรือว่าถ้ากะจังหวะผิดเนี่ยหรือว่าเร็วเกินไปนะครับมันก็จะเกิดการชักแม็กขึ้นมานะครับผมแล้วก็การยิงไม่ออกนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นบ่อยกันมากนะครับเพราะว่าเราเนี่ยกะจังหวะไม่ถูกแล้วก็สับเร็วเกินไปนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยค่อนข้างที่จะยิงแล้วก็ติดขัดนะครับผมเพราะว่ามันเร็วมากนะครับแล้วก็ damage เนี่ยก็จะ bug อยู่พอสมควรนะครับถ้าเรายิงเร็วเกินไป อย่างเช่นเรายิงไปเม็ดแรกนะครับเรายิงเม็ดต่อไปเลยนะครับเม็ดต่อไปก็จะไม่เข้านะครับเม็ดแรกเนี่ยเรายิงไป150เม็ดต่อไปเรายิงไป150มันก็จะไม่เป็น300นะครับแต่มันจะเป็น150นะครับเพราะว่าเม็ดต่อไปเนี่ยไม่เข้าในเมื่อเราเรียนกันเสร็จแล้วนะครับผมจะมาดูนะครับมุม bug ที่ผมเล่นกันครับซึ่งแบบนี้นะครับผมจะเล่นมุม bug เป็นมุมนี้นะครับผมรอยิงคนที่ออกมานะครับเห็นปะเราจะอยู่ตรงนี้รอยิงเขานะครับผมซึ่งเรายิงได้หลายมุมนะครับผมนี่เราสามารถยิงฝั่งขวาได้ฝั่งซ้ายได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะ bug นะครับทุกคนฝั่งตรงข้ามก็จะไม่เห็นเรานะครับแต่ว่าเราจะเห็นเขานะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น bug ที่ดีสำหรับมือใหม่นะครับที่กำลังที่จะหัดเล่นอยู่นะครับ พอมาในแบบนี้นะครับผมก็จะ flick โยกออกมานะครับผมเวลาวงเปิดปุ๊บแล้วจะมานั่งข้างหลังรถคันนี้นะครับเราก็จะเป็น bug นะครับผมมุม bug ที่เขาไม่สามารถยิงเราได้นะครับเราสามารถยิงเขาได้เลยนะครับ เห็นปะเราก็จะได้ยิงเขานะครับเวลาเขาจะวิ่งออกมาฝั่งนี้นะครับในการเล่น 4-4 เนี่ยมีประโยชน์มากนะครับในแบบและพอเรายิงเขาไปเม็ดนึงนะครับผม skill ที่เราต้องมีก็คือโมโคนะครับเห็นปะเราจะเห็นศัตรูนะครับเราก็กระโดดยิงเขาได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผมแล้วผมก็โดนอีกตัวหนึ่งยิงฝั่งนู้นครับแล้วเพื่อนผมก็ยิงพอดีนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ step นี้ในการเล่นบ่อยมากนะครับสำหรับสไนของผมนะครับ top 65 ของประเทศในตอนนี้นะส่วนมากก็จะใช้ step นี้ครับกระโดดยิงก่อนนะครับซึ่งยิงรอครับยิงรอศัตรูจะออกมาครับซึ่งตอนไหนที่เขาออกมาเนี่ยจะโดนลูกสไนเราพอดีนะครับ
โอนหลังโอนหลัง
จะเห็นได้ว่าเนี่ยการเล่นสไนนะครับที่ผมเล่นเนี่ยมันจะเร็วนะครับผมเพราะว่าเวลาเรายิงโดน1เม็ดเนี่ยศัตรูเนี่ย low มากนะครับเลือดคือ low มากเราก็ต้องวิ่งเข้าไปใส่เลยนะครับ skill ที่เราต้องมีเลยนะครับก็คือโมโคนะครับแน่นอนเลยครับต้องมีโมโคหรือว่าถ้าใครไม่ชอบเสียงเก็บเสียงนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องใส่ราฟาเอลมานะครับผม ส่วนใครที่ยังงงๆว่าแบบเอ้ยสไนพี่เก็บเสียงได้ไงวะในโหมด 4-4 เนี่ยก็คือตัวละครที่เอามาเนี่ยก็คือราฟาเอลนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับก็คือราฟาเอลนะครับผมและในส่วนของแบบนี้นะครับผมจะขึ้นไปเล่นบนบันไดนะครับแล้วจะเล็งทางขวานะครับเขาจะวิ่งมาครับในโหมด 4-4 นะแล้วก็เล็งทางซ้ายได้ด้วยนะครับตรงนี้เราจะยิงได้เยอะนะครับแต่ต้องระวังระเบิดด้วยนะครับเวลาเราเล่นสำหรับคลิปนี้นะผมก็ประมาณนี้นะผมมาบอกมือใหม่นะครับให้ฝึกเบื้องต้นไปก่อนครับส่วนสำหรับ trick อีกหลายๆอย่างนะผมซึ่งเวลาการเล่นเหลี่ยมอะไรเงี้ย
เมื่อกี้กูนึกว่ามึงปาดโดนพวกมันหมดเลยนะกูวิ่งเข้าไปกูโดน
ใน stream ผมก็ stream ให้ดูอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมในการ trick ในการเล่น 4-4 เดี๋ยวจะไปเล่น 4-4 ให้ดูเลยนะครับแล้วก็พูดไปเลยนะครับว่า 4-4 เนี่ยเล่นยังไงเล่นณตอนนั้นเลยนะครับว่ามันเป็นยังไง
กูสอนกูก็เหมือนสอนจระเข้ว่ายน้ำ
ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูครับในคลิปหน้าในสำหรับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังสับไม่เป็นนะครับผมในเรื่องการสับแล้วก็ trick การเล่นนิดหน่อยนะครับ ส่วนในคลิปหน้าเนี่ยผมจะจัดเต็มให้เลยครับในโหมด 4v4 นะครับผมเพราะว่าเราต้องดันแต้มในโหมด 4-4 อยู่แล้ว